ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สอง เจาะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง และ สาม สี่ ชุด สาม ตัว สอง แปด สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ